พุทธสาวก พุทธสาวิกา ทางพระพุทธศาสนา ตอนพระธรรมทินนาเถรี พระธรรมทินนาเถรี เป็นชาวเมืองราชคฤห์ เมื่อเจริญวัยแล้ว ได้เป็นภริยาของท่านวิสาขเศรษฐี ผู้เป็นพระสหายของพระเจ้าพิมพิสาร ท่านวิสาขเศรษฐีได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าครั้งแรก พร้อมกันกับพระเจ้าพิมพิสาร และได้บรรลุโสดาปัตติผลตั้งแต่วันนั้น ต่อมาวันหนึ่ง ท่านเศรษฐีได้รับฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า แล้วได้บรรลุอนาคามิผล ซึ่งโดยปกติแล้ว พระอริยบุคคลระดับอนาคามิผลจะต้องละความต้องการทางเพศได้แล้ว วันนั้น นางธรรมทินนาไม่ทราบว่าสามีบรรลุอนาคามิผลแล้ว เมื่อเห็นสามีกลับบ้าน ยืนอยู่หัวบันได ก็ยื่นมือส่งให้หมายจะให้สามีเกาะ แต่ปรากฏว่าสามีไม่เกาะและไม่พูดว่าอะไร สร้างความสงสัยให้แก่นางอย่างมาก เมื่อสามีรับประทานอาหารอิ่มแล้ว นางไม่สบายใจ คิดว่าสามีคงโกรธอะไรจึงถามดู เมื่อท่านวิสาขเศรษฐีอธิบายให้ฟังถึงสาเหตุที่ไม่แตะต้องกายนาง และบอกว่านับแต่นี้ต่อไปนางประสงค์ทรัพย์เท่าไรจงรับเอาไป แล้วกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวเดิมเสียเถิด นางธรรมทินนาได้ยินดังนั้น จึงบอกสามีว่า ถ้าเช่นนั้น ฉันขออนุญาตไปบวชเป็นภิกษุณี สามีก็อนุญาต และเพื่อเป็นเกียรติแก่ภรรยา ท่านวิสาขเศรษฐี จึงขอพระราชทานวอทองจากพระเจ้าพิมพิสาร แห่นางรอบเมืองอย่างสมเกียรติ เมื่อนางธรรมทินนาบวชแล้ว ก็ลาอุปัชฌาย์อาจารย์ไปปฏิบัติธรรมในป่าซึ่งอยู่ต่างเมือง อีกไม่นานก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้แตกฉานในปฏิสัมภิทา เมื่อบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็กลับมาโปรดอดีตสามีและญาติมิตร จึงไปบิณฑบาตทางบ้านเดิมของตน ท่านวิสาขเศรษฐีอดีตสามีพบท่าน จึงนิมนต์ไปฉันภัตตราหาร พลางคิดว่าพระเถรีคงอยากจะสึก จึงลองถามปัญหากับพระเถรี พระเถรีตอบได้อย่างถูกต้องและแจ่มแจ้ง จนหมดปัญญาที่จะถามต่อ จึงรู้แน่แล้วว่าพระเถรีได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว จึงมีความยินดีอย่างยิ่ง และกล่าวอนุโมทนา พระพุทธเจ้าทรงยกย่องพระธรรมทินนาเถรี ว่าเป็นยอดด้านธรรมกถึก มีปัญญาเฉลียวฉลาด แสดงธรรมได้อย่างแตกฉาน คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่าง หนึ่ง เป็นผู้มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา พระธรรมทินนาเถรีก่อนออกบวชนั้น เมื่อได้ทราบว่าท่านวิสาขเศรษฐีได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าและได้บรรลุธรรมแล้ว จึงมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ใคร่จะออกบวช จึงขออนุญาตสามี ซึ่งสามีก็อนุญาตให้ออกบวชได้ตามประสงค์ สอง เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที เมื่อพระเถรีได้บรรลุพระอรหันต์แล้ว ก็หวนระลึกถึงสามีพร้อมด้วยหมู่ญาติ จึงได้เดินทางกลับบ้านเดิมเพื่อแสดงธรรมโปรดวิสาขเศรษฐีและหมู่ญาติ ให้ได้รับผลอันเกิดจากการฟังธรรม แสดงถึงความที่พระเถรีมีความกตัญญูอย่างแท้จริง สาม เป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด สามารถแสดงธรรมได้อย่างแตกฉาน ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้า ว่าเป็นเอตทัคคะด้านธรรมกถึก จึงสมควรที่จะถือเป็นแบบอย่างที่ดี นอกจากนี้แล้ว คุณธรรมของพระธรรมทินนาเถรี ยังไปตรงกับคุณธรรมพื้นฐานประการที่เก้า นั่นคือความกตัญญูอีกด้วย โดยคุณธรรมพื้นฐานทั้งเก้าประการนั้น สามารถนำไปกำกับการแสดงพฤติกรรมอย่างเหมาะสม กับการเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าต่อสังคม โดยการนำคุณธรรมความรู้และทักษะต่างๆ ไปประยุกต์ใช้อย่างถูกต้องและยั่งยืน